เจ้าหนี้โผล่อีก เจนนี่ถามหาหลักฐานเจอเหน็บไม่น่าลืมว่ายืมใครบ้าง งานเข้าไม่หยุดไม่หย่อนจริงๆค่ะสำหรับนักร้องสาวเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น หลังจากที่อยู่ๆก็มีเจ้าหนี้ชื่อป้ากุ้งโผล่มาทวงหนี้อีกรายค่ะ แถมมีข่าวเตรียมออกรายการ ซึ่งทางเจนนี่นะคะก็ได้ออกมาโพสต์ถึงป้ากุ้งค่ะ แล้วก็เจ้าหนี้ของแม่ทุกคน ยืนยันว่าพร้อมเคลียร์ให้แม่แต่ต้องเอาหลักฐานมาคุยกันก่อน และถ้าหากตนหรือแม่เคยเป็นหนี้ใครอีกก็สามารถติดต่อมาได้ละค่ะ ซึ่งหลังจากที่การเคลื่อนไหวของนักร้องสาวนะคะ ก็เจอชาวเน็ตแห่ถล่มคอมเมนต์กันอย่างมากมายเลยล่ะค่ะว่าทำไมถึงจำไม่ได้ว่าไปหยิบยืมใครมาบ้าง อย่างเช่นตัวอย่างคอมเมนต์นะคะ ที่บอกว่าถ้าแม่ยังอยู่แม่ก็ไม่น่าลืมนะครับ ว่าเคยไปยืมใครมาบ้างอะครับ ซึ่งทางเจนนี่ค่ะก็ได้เข้ามาตอบกลับนะคะว่า คนที่เรานึกออกเราเคลียร์ไปเยอะแล้วค่ะ แต่ขอยอมรับว่าเยอะจนคิดมาตลอดว่าตอนนี้ยังมีอีกไหมถ้ามีพร้อมเคลียร์ค่ะ เรียกได้ว่างานนี้นะคะ เจอประเด็นดราม่าขึ้นมาแบบรายวันเลยล่ะค่ะ ก็ไม่รู้นะคะว่างานนี้จะมีความคืบหน้าเคลื่อนไหวอย่างไรต่อไป ก็ต้องคอยติดตามกันต่อไปแล้วล่ะค่ะ และถ้ามีความคืบหน้าอย่างไรนะคะ ทางเราไม่พลาดค่ะที่จะนำมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้คอยติดตามกันทันทีเลยล่ะค่ะ